สวัสดีครับ อยู่กับช่องโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง โหวันนี้เจ้านมเย็น ไม่ได้ออกงาน จอดคู่กับน้องมะนาว นี่ดัมซิ่งดินด่วน มารับเด็กๆที่บ้านเสียตินนี่ โห นักเรียนสวยจังวันนี้ สวัสดีครับคุยตาต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุง
ไหนเด็กญี่ปุ่น โห
สวัสดีค่ะสวย
อันนี้ทางนี้น้องมะนาว ขึ้นไปทางไหน ขึ้นไปไหน
ๆโคราช
ไปเอารถ
ย้ายรถไป โรงงานน้ำตาลเขารับจ้าง
ไอ้รถคีบนั่นนะ
ฮะ
รถคีบ
เอ้ยรถที่เด็ดเหรอ
เออใช่ไหม ฟีโน่สงสัยจะหนักกว่าฟีโน่ วันก่อนนั่งนะฮูบ
ก็
อันนี้ก็เหงาไปเลย